สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ชุมชนบ้านบาตรค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามาทำอะไรกันที่ชุมชนบ้านบาตรเชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหีรัน เสือสีเสริม ประธานชุมชนบ้านบาตรค่ะ เรามาทราบถึงความเป็นมาของชุมชนบ้านบาตรกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมฮิรันเสือศรีเสริมนะครับ ประธานชุมชนบ้านบาตร แล้วก็ประธานกลุ่มอนุรักษ์บาทไทย แล้วก็เป็นครูสอนดีของหน่วยงานสสค นะครับ ประวัติของชุมชนบ้านบาตรนะครับ ก็เป็นคนสายเลือดอยุธยา นะครับ ซึ่งอพยพมาจากอยุธยามาตั้งรกรากอยู่ที่ชุมชนบ้านบาตรเนี่ย ประมาณ 140 ปี นะครับ สมัยก่อนก็จะเดินทางทางเรือ นะครับ ปู่อินกับย่าต่วนก็ได้นำเตาสูบแบบโบราณนะครับ อายุ 200 กว่าปีมาด้วย นะครับ ก็ล่องเรือมานะครับ มาลงคลองโอ่งอ่าง แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่ชุมชนบ้านบาตรบ้านเลขที่ 8 เนี่ย ประมาณ140 ปี นะครับ สมัยก่อนก็ตีบาทกันทั้งหมู่บ้านนะครับ พอมาปี 2514 นะครับ เราโดนวิกฤตบาทปั๊มมาตีตลาดเรา ก็เลยทำให้ชุมชนบ้านบาตรบางบ้านต้องเลิกอาชีพไป นะครับ ไปค้าขายไปรับจ้างก็ต่างคนก็ต่างไป นะครับ พอมาปี 2545 ผมเจอท่านผอ.ชาญชัยวามาสิริอดีตท่านเป็นผอ.เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายท่านบอกว่าท่านจะนำทัวร์ฝรั่งเข้ามานะครับเราก็รวมกลุ่มกันนะครับได้ประมาณ11คนนะครับปี 2545 นะครับแล้วก็มีสื่อมาช่วยเรามีนักท่องเที่ยวมาช่วยเราซื้อนะครับปัจจุบันนี้งานเราเริ่มขยับตัวดีขึ้นตอนนี้เรามีออเดอร์ทั้งปีนะครับจากช่าง11คนตอนนี้มีประมาณ30กว่าคนนะครับจากตีบ้านหนึ่งนะครับตอนนี้มี6หรือ7บ้านแล้วนะครับตอนนี้งานเราเริ่มขยับตัวดีขึ้นนะครับปัจจุบันนี้นะครับเรารับออเดอร์มานะครับแล้วเราก็กระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนนะครับกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้งานเราเริ่มดีขึ้น
โอเคค่ะ
นะครับ
ค่ะ อยากจะทราบถึงวิธีกระบวนการการทำบาตรพระของที่นี่ค่ะ
ครับการทำบาตรพระนะครับก็มีทั้งหมด8ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1ตีขอบนะครับจากเหล็กเส้นตรงๆนั้นมาโค้งให้ได้วงรูปพระจันทร์แล้วก็นำมาบายให้มันบางเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาเข้าวงนะครับเราก็ได้ละ1ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการตีขอบขั้นตอนที่2ก็ขั้นตอนต่อบาตรขึ้นรูปนะครับขั้นตอนที่3ก็แล่นบาตรหรือออกบาตรนะครับขั้นตอนที่4ก็ตีตะเข็บให้เรียบเป็นเนื้อเดียวกันขั้นตอนที่5ลายบาตรให้เป็นรูปทรงขั้นตอนที่6ตะไบบาตรให้เรียบนะครับโทษทีครับขั้นตอนที่6ตีเม็ดให้เรียบเป็นเนื้อเดียวกันนะครับขั้นตอนที่7ก็ตะไบบาตรให้เรียบนะครับขั้นตอนที่8ก็รมดำกับสุมเขียวบาตรมีทั้งหมด8ขั้นตอนนะครับแล้วก็มี5ทรง1ทรงไทยเดิม2ทรงตะโกไทยเดิมกับตะโกนี่200กว่าปี3มะนาว4ลูกจันทร์ก็ประมาณ160ปีนะครับแล้วก็5ก็ทรงหัวเสือทรงหัวเสือก็60ปีนะครับ50ปีถึง60ปีโดยประมาณนะครับบาทเรามีทั้งหมด5ทรงนะครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่าบาตรปั๊มและบาตรทำมือนี่มีความแตกต่างกันยังไงคะ
ครับบาทปั๊มเนี่ยก็จะถ้าหากว่าบาททำมือเนี่ยนะครับความแตกต่างแล้วก็เราก็จะมีตะเข็บ8ชิ้นนะครับของเราตีเสียงเหมือนระฆัง นะครับความคงทนเราก็อยู่ได้เป็นร้อยๆปีแต่ส่วนบาตรปั๊มเนี่ยเป็นบาตรชิ้นเดียว นะครับอยู่ได้2 ปีก็ผุพังแล้ว แล้วตีเสียงจะดังเสียงแปะแปะแปะมันไม่เหมือนกับ บาตรทำมือนะบาตรทำมือซึ่งเป็นงานอนุรักษ์ นะครับเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ย นะครับเราสืบทอดกันมากว่า200 ปี นะครับแล้วก็อยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณฮิรันฝากถึงคนรุ่นหลังนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับชุมชนบ้านบาตรหน่อยค่ะ
ครับก็อยากจะฝากงานอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ให้กับคนรุ่นหลังนะครับที่ดูรายการตรงนี้อยู่นะครับก็ขอฝากไว้ว่า งานบาตรเนี่ยซึ่งเป็นงาน สืบทอดตกทอดกันมาให้กับ ชุมชนบ้านบาตรเนี่ยมาอย่างยาวนานก็ขอฝากตรงนี้เอาไว้นะครับ ให้ช่วยกันนะครับอนุรักษ์เอาไว้นะครับแล้วก็ เด็กคนไหนที่สนใจหรือคนเยาวชนคนไหนที่สนใจก็ขอเชิญนะครับ มาดูงานที่ชุมชนบ้านบาตรได้นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณธีรันมากเลยนะคะสำหรับความรู้และคำแนะนำในวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะก็หนูอยากจะทราบว่าอันนี้เป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นขั้นตอนแรกคือการทำขอบบาตรขอบบาตรก็คือส่วนที่เป็นปากบาตรครับ
แล้ววิธีการทำนี่ทำยังไง
เริ่มต้นจากเหล็กที่เป็นเส้นตรง นำมาโค้งเป็นวงพระจันทร์ แล้วเริ่มบ้ายด้านหนึ่งให้บาง เพื่อจะนำเป็นส่วนต่อของตัวบาตร เสร็จแล้วเมื่อเราบายหมดแล้วเราก็นำมาโค้งเป็นวงกลมก็จะเป็นขอบบาตรครับ
แล้วระยะเวลาการทำนี่ใช้เวลานานไหมอะคะ
อันหนึ่งตกประมาณเกือบชั่วโมงครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้อยากสอบถามว่าอันนี้เป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่อะคะ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่7ครับ
แล้ววิธีการทำเป็นยังไงอะคะ
ก็คือไอ้ตะไบให้มันเรียบให้มันสวยงามอะครับ
เราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะคะในการทำ
ใบนึงก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คืออยากจะทราบว่าขั้นตอนการทำอันนี้คือขั้นที่เท่าไหร่เหรอคะ
นี่ขั้นตอนที่สี่ครับการตีตะเข็บ
แล้วมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
ก็ตีตะเข็บให้เรียบเพื่อเป็นเนื้อเดียวกันเพื่อจะไปส่งต่อ ไปลายขั้นตอนที่ห้าอันต่อไป
ใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ก็ชั่วโมงครึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่ชุมชนบ้านบาตรนะคะ ก็ตามพวกเรามาเลยค่ะ มาเซิร์ฟมาเสิร์ฟตามพวกหนูมาเลยนะคะ
ถ้าอยากมาถนนบริพัตรนะคะ
อัดแล้วอัดแล้ว ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้าไปในซอยของชุมชนบ้านบาตรค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในชุมชนบ้านบาตรแล้วนะคะ ก็เราก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปดูความเป็นอยู่และวิธีการทำบาตรของที่นี่กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เจอปัญหาใหญ่ของเรานะคะ นั่นก็คือแมวนะคะ เนื่องจากสมาชิกในกลุ่มของเรานะคะ กลัวแมว นี่นะคะ แมวออกจะน่ารักเมียวเมียวกุ๊กกุ๊ก ตอนนี้นะคะเราก็เดินแล้วก็เดิน แล้วก็เดินแล้วก็เดินเดินเดินออกออก ตอนนี้เขาก็มีเพลงเปิดให้เราเต้นค่ะ เลี้ยวนี่ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก่อน คือเจอเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวให้หมดเลยค่ะ นี่อัดอยู่ปะคะ อันนี้อัดปะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปดูขบวนการที่2เจอน้องค่ะ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปกัน เอ๊ะเอาเด็กหนีเว้ย ก็ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในชุมชนบ้านบาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราก็กำลังจะไปชมขบวนการการทำบาตรขั้นที่2กันค่ะ กระบวนการไม่ใช่กระบวนการ อุ๊ย เราเจอสิ่งที่น่าสนใจกว่าบาตรค่ะ นั่นก็คือ แกหลอก กาหลอก มันคือตัวอะไรนะ หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ Scarer ค่ะ อยากจะทราบว่าวิธีการทำกระบวนขั้นตอนนี้ทำยังไงคะ
ก็ลุงมีหน้าที่เชื่อมฟันตะเข็บ คือหมายความว่าอย่างตอนเนี้ยเขารัดลวดมา ลุงก็จะมาจี้มุมเนี่ยสี่มุมเสร็จก็ไปแกะลวดแล้วก็จะตบฟันตัวนี้ แล้วจะกะข้างตัวนี้นะพอประกอบเสร็จก็ส่งกลับมาให้ลุงเชื่อมทั้งใบ ลุงมีหน้าที่เชื่อม บาทอย่างเดียวขั้นตอนที่3
ค่ะและอยากจะทราบว่า ใช้เวลาระยะเวลาในการทำนี่นานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ35นาที ต่อใบ บาทใหญ่นะครับบาท9นิ้วแต่ถ้าอย่าง5นิ้ว ก็ประมาณ10กว่านาที
ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ลุงครับวิธีการ นี้คือวิธีการที่เท่าไหร่ครับ
เข้าหน้าวัวครับ เข้าหน้าวัวบาทแล้วจะตกไหมเขาเชื่อม
แล้ววิธีการทำมันทำยังไงเหรอครับ
มันเป็นเหล็กแผ่นนะ เหล็กแผ่นอย่างเงี้ยเอามาตัด แล้วก็มาจักตัวนี้จักให้เป็นหลับฟันปลา แล้วเราก็มาประกอบ อันนี้คือเขาแต้มมาให้เราแล้วเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมรัดลวดไปทีนี้ ถ้าเรามาแกะออกก็เราก็วาดตามแบบเนี่ย มาร์กเอาไว้ตามเลขหมายเลขไป อันนี้เดี๋ยวจะส่งมาเชื่อม แล้วก็เชื่อมทั้งใบเลย
แล้วระยะเวลาทำนานเท่าไหร่ครับ
ระยะเวลาทำงานเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับ มากน้อยฮะ ใบหนึ่งก็ 3-4 ชั่วโมงอ่ะ เหมือนกับคัดตีอ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ